สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาวันนี้นักตกปลานำเสนอเมนู คือน้ำลายแกงไก่ใส่หน่อไม้ส่มครับพี่น้อง เป็นแบบ ใส่เนื้อใส่พวงไข่เน้นเน้นพวงไข่ครับผม เนี่ยเห็นปะ มีเนื้อนำแต่มันเป็นไก่เหลืองเลยครับผมผมก็เลยไม่ค่อยอยากเอาเนื้อใส่ มันเหนียวต้องต้มโดน หิวข้าวผมก็ได้มาเด้อครับผมมากิน ข้าวนำกัน สูตร ผมเองนี่แหละ ถึงเห็นแล้วใหม่ๆผมยังมันหอดอยู่ครับ อืม อยากกิน ผมมาที่เห็นกระโดดครับผมว่าได้เห็นแต่เพีย แต่เนื้อบ่ลูกเปื่อยบ่คุณน้อง ต้องกับปนใส่นิดหน่อย น้ำมีสมเนี่ยขาดบ่ได้คือผักอีตูนะพี่น้อง ทั้งตับทั้งไตทั้งไส้ เนื้อ เปื่อยอยู่ครับผม แซ่บครับ มาแซ่บจังไหนเนาะพี่น้องเฮ็ดเอง ไต ใส่ลูกโดด อืม ต้องใส่ใส่หน่อไม้ดอง ใส่ผักอีตูหอมๆ มีเตียอย่างเดียวเข่าหน่อยครับมื้อนี้ แต่มือมือผัดกะเพราเนื้อนี่เฮ้ย เข่าจานบักหยักไงเบิดเสย เนื้อผักอีตู อันนี้อยู่น้ำบ้านเฮากันเห็ดกำลังออกพี่น้องนะ อยู่สารคามบ้านผมเนี่ยเห็ดปวกเบิ่งเขาเจ้าไปเก็บได้เป็นกระตาแต่ละคนเห็ดปวก เห็ดปวกกี่ มีแต่ดอกงามๆเห็นแล้วผมก็คิดฮอดสมัยอยู่บ้าน ผมก็ว่าผมเซียนคนหนึ่งแหละเรื่องหาอยู่หากิน หาเห็ดหาหน่อไม้ สมัยผมเป็นเด็กน้อยอยู่บ้าน อืม สุดยอด อย่างผู้ใดแล้วมันจามคักจามเนี่ย สี่ห้ หกเทื่อแล้วซิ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 ว พี่น้องเสียบ่ผมสิบอกให้ฟัง สมัยผมเป็นเด็กน้อยผมเข้าไปเก็บเห็ดละโงกกับพ่อพี่กระตาบางไง เป็นหมอกกองไม่แข็งมีแต่ไข่กำลังโผล่ขึ้นจากดิน บ่แม่นผมตัวเด้ สมัยผมเป็นเด็กน้อยเปิดปุ่มต้นจิกหน่อยปุ่มไหนก็อู้มีแต่ไข่เห็ดละโงก หลายครับ ว่าเห็ดปวกก็หลาย แต่ว่าหน้าเห็ดปวกนี่ไฟในโคกก็ปานงานบุญพี่น้อง <laughs> ไต่เอาเนี่ย มันมันไปหาแต่ยามเช้ายามเย็นเลยครับ เอาไฟไปแง้งหาตอนกลางคืน บ้านพวกเจ้าเป็นคือกันบ่ ไต่เห็ด ไฟผีป่าผีผ่านนะในป่า <laughs> หลงบ้านก็พอ หาทางกลับบ้านบ่ถือก็มี ม่วนอยู่บ้านเฮา หาเก็บเห็ดขายนาน สมัยเป็นเด็กน้อย <coughs> ผมบ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้องเห็ดเพาะแต่มันมีแต่เห็ดเพาะฝ่ายกว่าบ้านของผม ผมผมมาเฮ็ดเป็นลูกหนังสติ๊กยิงเล่นมันหลายแห่ง เห็ดเพาะฝ้ายมันเกิดน้ำคันแทนาตีนโคกตีนบางใช่ไหมครับนาติดป่านั่นแหละมักผมตามคันแท หลายครั้งแต่ผมไม่ค่อยกินหรอกมันล้างยากอย่างพอมันล้างมันแตกเปื่อย เห็ดเพาะฝ้ายแต่เห็ดเพาะหนังครับไม่ค่อยมีบ้านผม เพาะหนังนี่ไม่ค่อยได้เห็น แต่ว่าเห็ดละโงกเห็ด เขาไข่เห็ดปวกนี่ หลาย เห็ดเมาเห็ดกินได้กินบ่ได้นี่ ผมหูจักเบิด ผมเป็นลูกแม่ค้าขายเห็ด เป็นลูกนายพราน ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องให้แค่นี้เด้อครับผมกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ที่มาให้ช่องน้อยๆของนักตกปลาพาแซบอยู่เสมอมาครับผมขอบคุณครับ